แม่นหยังล่ะวะ เอาเปิดเองติ <laughs> อยากออก มามี เปิดประตูให้แน่ น่ะ แฮปปี้มาเปิดประตูให้น้องแล้ว แฮปปี้มานี่ แฮปปี้มานี่เร็ว มาเปิดประตูให้แน่เร็ว เปิดประตูจั่งใด เปิดประตูให้น้องจั่งใด นี่แฮปปี้รู้เรื่องเด้อ แฮปปี้เปิดประตูจั่งใดก่อนลูก เอาทำเปิดประตูให้น้องก่อน แฮปปี้มานี่ แฮปปี้มานี่ นั่น เอาเปิดประตูให้น้อง เอาเปิด เออ นั่น เก่งไหมลูกฉัน เปิดประตูให้กันแล้วทำไง เอาบ่มา นี่คือเรียกพี่นะคะ เรียกพี่แฮปปี้มาเล่นด้วย พี่แฮปปี้จะเอาอะไร พี่แฮปปี้ก็จะเอาขนม เอาขนมทำไง เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใด ยามสิเอาขนมเฮ็ดจั่งใด แฮปปี้เอาเฮ็ดจั่งใด ไปนั่งก่อน นั่ง <laughs> เออ นั่งดีๆ เด้อ นั่งดีๆ นี่ลูกสาวฉัน แฮปปี้รู้เรื่องทั้งภาษาไทยและภาษาเนเธอร์แลนด์นะคะ ภาษาดัตช์ จอยก็คือกัน สองตัวนี้เขารู้เรื่องภาษาสองภาษาเลยเด้อ อ่ะ แฮปปี้นั่ง นั่งก่อน นั่ง แฮปปี้ไปนั่ง นั่งลง นั่งรอ เออ นั่นแหละ หมอบพร้อม เออ เดี๋ยวแม่เอาขนมให้ ลูกสาวของแม่เก่งทั้งคู่เลย นี่เอาขนมนะคะ นี่ของแฮปปี้ เอาให้จอยเมียบรอเลยเด้อลูก นี่ อันนี้ขนมระหว่างวัน ยังไม่ได้นอน อันนี้จอยอะ เก่งบ่คะ เก่งไหมเพื่อนๆ แฮปปี้แอนจอย นั่น เอื้อยเขาพากิน อย่าเพิ่งไป พอแล้วกัน ไปกันเด้อ Good night บ๊ายบายทุกคน <laughs>